นางกวักของ
หลวง หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา
หลวงปู่อิ่มหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับที่ว่าหายากกันนี่นะ
ใช่ ขนาดหลวงพ่อกวยท่านนับถือท่านเลย
โอ้ นี่โอ้โห
ท่านท่านแต่วิชากระสุนคด
วิชากระสุนคด
ใช่
หลวงพ่อนี่เนื้ออะไรฮะอย่างนี้
เนื้อโลหะผสม
โลหะผสมนะ
ใช่
หายากไหมครับความยาก
หายากมาก
พิจารณายังไงฮะเอาให้ขาดเลย
โลหะของเก่าไง
โลหะเก่าสำริด
ห้าร้อยปีคุณต้องดูให้เป็น
โอ้โห
แต่การตำหนิจุดตาเราจะไม่สอนนะครับเราให้ดูแค่เบื้องต้นว่ารูปทรงท่านแบบนี้
คือมัน เก่านะ แบบนี้นะว่าเออให้ดูแบบคล้ายๆอย่างนี้นะมันผมก็พยายามให้แสงลง
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดพิจารณาต้องมีอีกอีก อีกยูทูบแล้วล่ะ อ่าช่องแล้วแหละ
อันนั้นคือสอนแบบดูเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
ใช่สอน
แต่เราจะไม่สอนนะครับ
สอนดูแยกแก้แท้
ใช่นะครับ
เพราะว่าคนสอนมีหลายคนแล้ว ให้ไปดูนะเอาใน YouTube
ใช่ไปดู YouTube เอานะแล้วก็ดูเนื้อให้เป็นนะประสิทธิภาพเป็นไงครับอุณหภาพ
โอ้เมตตาเสน่ห์ค้าขาย
เมตตาเสน่ห์ค่ะใครที่ค้าที่ขายนะฮะ
ใช่เล่นหุ้นอะไรได้ทุกอย่าง
เล่นหุ้นนะครับเล่นหุ้นเล่นกองทุนธุรกิจเจรจาเชื่อขนมกินได้หลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับหลวงพ่ออิ่มนะนางกวัก
นักธุรกิจเจรจา ใช่ อันดับหนึ่งในเมืองไทยคือนางกวัก
นางกวักเมืองเมืองไทยนะโอ้โห เอาละนะก็เพียงพอแก่การ